สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทำอะไร
เอ่อ เอาเส้นไวๆมาลวกเสร็จแล้วเอาไปทอดให้กรอบ
อ่ะ
แล้วก็ทำข้าวเอ่อ ไม่ใช่ข้าวบะหมี่หน้าไก่สามแยก
อยู่เมืองนอกนาน ไม่เคยมีเขามีแต่ข้าวหน้าไก่ห้าแยกเป็นน้ำข้น
เออ เอออันนั้นทำเป็น
อ่าแล้วอันนี้
อันนี้ก็ทำเป็น
มันอย่างใสใช่ไหม
จังใส
เขาเรียกว่าข้าวหน้าไก่ราชวงศ์
อ๋อเลยแล้วลูกก็งงเออที่มันใส่เห็ดใส่ไอ้
อ่า นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อราชวงศ์อ่ะ
แล้วก็มีไข่ดาว
มาจากอเล็กราชวงศ์อะไร
จากอเล็กราชวงศ์นั่นแหละ
อ๋อเวรกรรม อ่ะ ท่านผู้ชมเอาเส้น ของไวๆเนี่ยเอาไปลวกซะ
ไวๆ
แล้วก็ สะเด็ดน้ำ แล้วเสร็จแล้วเอาไปทอดกับน้ำมัน อีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะกรอบแล้วมันจะมันแล้วมันจะไม่
ถ้าเราไม่ทอดได้ไหม
ไม่ย่อย
ทำไม
เพราะว่าใน เส้นของไวๆเนี่ยเขาทอดมาแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเขามีรสชาติมีกลิ่นที่อยู่ในนั้นซึ่งเป็นมีความเค็มมีรสชาติอะไรต่างๆอยู่ในนั้นใส่ flavoring มาแล้ว ถ้าเรา ไม่ทอดก็ได้แต่ว่ากว่ามันจะนุ่มอ่ะอีกนาน
อ้าว
แล้วมันจะเค็มกว่า นะครับอ้าวท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมต้องหมักนะครับ
หมักไก่ก่อน
ไก่นะครับไก่ทำไมต้องหมักนะครับทำไมต้องใส่แป้ง เราอยากจะเคลือบมัน แล้วมันได้ไม่แห้งเหมือนกับบางคนเขา
มันจะกระด้างมันจะกระด้างเพราะนั้นก็ต้องเอาแป้งใส่
ผัดไก่ไม่ได้ อืม เอาแป้งใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ
เพราะมันจะนุ่มถึงเนื้อใน
นะครับแล้วก็เอาซีอิ๊วใส่เข้าไปหน่อยหนึ่ง ท่านผู้ชมคงไม่รู้ว่าผมหัวเราะเรื่องอะไรแล้วก็ใส่น้ำมันหอยนิดนึง
อืม
นะครับให้มันอุ๊ยตายไม่เป็นไร
มือหนักไปหน่อยครับ
มือหนักไปหน่อยไม่เป็นไรครับแต่ว่านี่ท่านผู้ชมเนี่ยหมักอย่างเงี้ยครับ
ไม่เป็นไรครับ
นะครับ มันสีมันจะไม่เข้มเท่าไหร่เห็นไหมครับอ้าวเรียบร้อยเอาละได้แล้วนะหลังจากนั้น
ใช่ อ่า
พอ
น้ำมันร้อน
น้ำมันร้อน ผมเนี่ยชอบใช้น้ำมันมาก ขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรามีเห็ดเนี่ยเห็ดสวยจังเลยนะ
อืม อืม
เห็ดเนี่ยมันต้องเอาไปผัดกับน้ำมัน
แล้วเนี่ย
มันได้สะดุ้งนั่นไอ้ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรแบมบู
เออ อืม
เรียกว่าอะไรนะ
หน่อไม้
เออแบมบูแบมบู
หน่อไม้
แบมบู ใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหมมันจะสะดุ้ง ไฟ แล้วก็ทำให้มันเคลือบแล้วก็มันเหลือมแล้วมันมันจะไม่กระด้างเลยนะครับ นะ ได้อย่างนี้แล้ว ให้ไฟมันแรงๆหน่อยนะ นะครับเสร็จแล้วผมก็เอาเห็ดใส่เข้าไปหน่อยนึงเอาใส่ให้หมดเลย
อ้าว
ผมเป็นคนชอบกินเห็ดนะครับแล้วให้เห็ดเนี่ยสะดุ้งไฟความชุ่มชื้นแล้วมันจะทำให้มันกรอบด้วยนะฮะแล้วเสร็จแล้วใส่หน่อไม้ตอนนี้ก็ได้นะครับผมใส่หน่อไม้หมดเลย ถ้ามีเวลาก็ตัดให้มันสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมไม่มีเวลาก็หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆก็ได้แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป นะครับ พอน้ำเดือด เดี๋ยวมันก็เดือดเองนะครับ เลือดของไก่เนี่ยจะทำให้มันน้ำมันมันหวานอยู่แล้วนะอ่ะนี่พอเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
ปรุงรส
ใส่ปรุงรสซีอิ๊วขาวสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ น้ำมัน
น้ำมันหอยเล็กน้อย
หอย เล็กน้อยนะครับ แล้วเสร็จแล้ว คนซะก่อนอย่าลืมนะต้องทำให้มันเข้มกว่าที่เราต้องการเพราะว่าอะไรเอ่ย เราจะใส่แป้งน้ำเข้าไป
อ้าว
อืมอร่อยเสร็จแล้ว เอาแป้งใส่เข้าไป นะครับนี่โอ้สีสวยน่ากินให้เหนียวกว่านี้หน่อยไหมจ๊ะพ่อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยดีกว่า
เหนียวเหนียวหน่อยดีกว่าอ่าใส่เข้าไปให้หมด
เอาละ
เอาเนี่ยวางไว้เฉยๆ ฮะ แล้วเสร็จแล้วอย่าลืมนะใส่พริกไทยสักนิดนึงแล้วใส่น้ำมันงานิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะปึ๊บปึ๊บ
พริกไทย
คน ตอนนี้หอม
อ่า
น่ากินเป็นบ้าเลย
เอาเลยฮิวแมนเข้า
human human แปลว่าคน ภาษาฝรั่งวลคำกับผู้ชายถนัดศรี
ครับ
นะแล้วเสร็จแล้ว
ข้าวราด
น่ากินมั้ย
เอาละพอละ
พอแล้วเหรอพ่อ
พอแล้ว
เอานะครับ
เอา
เอานะครับแล้วเสร็จแล้ว ก็โดยมากแล้วก็จะมีผักชีใช่ไหมโรยหน้าหน่อยหนึ่งต้นหอมเขากินด้วยเปล่าพ่อ
ไม่เอา
ไม่เอานะแล้วก็พริกเอาเปล่า
พริกสำคัญ
สำคัญมากเลย
สำคัญมาก
ผมขออนุญาตโรยเลยได้ไหมโรยไปเลยนะนะแล้วก็พริกแดงเอาไหม
โรยไปเลย นิดนิดหน่อย
นิดหน่อยอ่ะให้มันเป็นสีอ่าแค่นี้แหละครับโอ้น่ากินเป็นบ้าเลยเนาะ
เพราะแต่งสี